สวัสดีครับ หากวันนี้ทุกท่านมีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อนะครับ วันนี้ผมนะครับมีศูนย์บริการรักษาตรวจกระดูกและข้อกายภาพบำบัดแห่งใหม่มาแนะนำทุกท่านนะครับนี้เราอยู่ที่คลินิก ORTHOs PARK สหคลินิกนะครับ ซึ่งให้บริการตรวจรักษาโรคกระดูกและข้อด้วยแพทย์เฉพาะทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมือกระดูกสันหลัง เปลี่ยนข้อเข่าเทียม เรื่องเวชศาสตร์การกีฬานะครับ เรื่องมะเร็งกระดูกและเนื้อเยื่ออ่อนโรคกระดูกในเด็กนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูว่าที่นี่เรามีบริการอะไรให้ทุกท่านบ้างนะครับ เชิญครับ ก็มาถึงนะครับทุกท่านก็จะเป็น front ต้อนรับลงทะเบียนนะครับ ซึ่งก็ ที่เราจะมีระบบลงทะเบียนแบบ อี เอ็ม อาร์ หรือว่า Electronic Medical Record ซึ่งสะดวกสบายแล้วก็ข้อมูลของทุกท่านไม่หายแน่นอนนะครับ ก็จะมีให้บริการในส่วนของห้องตรวจนะครับครับตามผมมาเลยนะครับ หลังจากลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของห้องตรวจนะครับ ซึ่ง ก็ กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ มีโต๊ะตรวจเตียงตรวจอุปกรณ์ครบครันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของกายภาพบำบัดเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าที่นี่มีบริการอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากชั้นหนึ่งนะครับ ทางด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของธาราบำบัดนะครับ ซึ่งเราคิดว่าเราน่าจะเป็นคลินิกแห่งเดียวนะครับ ที่มีธาราบำบัดอยู่ในคลินิกนะครับ มาดูกันครับ ธาราบำบัดของเรานะครับก็จะเป็น ระบบเกลือนะครับ ซึ่งก็จะมีเรื่องของน้ำวนนะครับ ระบบน้ำอุ่นทำให้ทุกท่านลดอาการปวดนะครับผ่อนคลายจากกล้ามเนื้อที่มีอาการปวดเกร็งนะครับ ผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องการเดินนะครับ ไม่สามารถจะลงน้ำหนักได้อย่างเต็มที่ เช่นผู้ป่วยที่หลังผ่าตัดมีอาการภาวะข้ออักเสบปวดข้อก็สามารถมาใช้บริการได้นะครับ หลายท่านอาจจะกังวลนะครับ ว่าเอ๊ะมาคลินิกของเราจะมีที่จอดหรือเปล่านะครับคลินิกของเราก็มีที่จอดรถสำหรับทุกท่านสะดวกสบายนะครับ แบ่งเป็นล็อกชัดเจนนะครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดนะครับในคลินิกก็จอดได้นะครับ บริเวณด้านหน้าคลินิกก็สามารถจอดได้เช่นเดียวกันครับ ต่อไปเราจะไปดูส่วนของกายภาพบำบัดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ของคลินิกแห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เราก็มีบริการทุกท่านนะครับพ่อคุณแม่ที่มีปัญหาเรื่องการเดินนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องเดินขึ้นบันไดเรามี ลิฟต์บริการนะครับ ก็รถเข็นก็สามารถเข้า ครับก็ในชั้นสามนะครับ ก็จะเป็นส่วนไฮไลท์ของคลินิกเราก็จะเป็นส่วนของกายภาพบำบัดนะครับ มาชมพร้อมกันนะครับ เกี่ยวกับกายภาพบำบัดของเรานะครับ ก็มีเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับใช้เทคโนโลยีล่าสุดนะครับ มาดูกันว่าเรามีเครื่องอะไรบ้างนะครับเชิญตรงนี้นะครับ ตัวแรกนะครับเป็น พี เอ็ม เอส นะครับ เป็นเครื่องกระตุ้นเส้นประสาทกล้ามเนื้อด้วยระบบคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งช่วยรักษาภาวะที่มีอาการปวดตึงของกล้ามเนื้อ เช่น ออฟฟิศซินโดรมนะครับ หรือว่าคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของเส้นประสาท เช่น กระดูกสันหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาทนะครับ มีอาการปวดร้าวลงขา มีอาการชา นอกจากนี้นะครับยังสามารถฟื้นฟูเรื่องของกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงนะครับ เครื่องนี้สามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อให้มีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ ฟื้นฟูสมรรถภาพของกล้ามเนื้อได้ครับ เครื่องถัดมานะครับ เป็นเครื่องลดอาการปวดนะครับ ผู้ป่วยที่มีภาวะปวดเฉียบพลันนะครับ มีการอักเสบของข้อต่อเส้นเอ็นกล้ามเนื้อแบบเฉียบพลันนะครับ หรือว่ามีอาการบวมอักเสบสามารถใช้เครื่องนี้ได้ เราเรียกว่าเครื่องเลเซอร์นะครับ ซึ่งจะสามารถให้ความร้อนในชั้นระดับลึกนะครับทำให้ลดอาการบวม อาการปวด ลดการอักเสบนะครับ เครื่องถัดมาคือเครื่อง shock wave นะครับ หลักการของเครื่อง shock wave คือการสร้างคลื่นกระแทกจากกระสุนที่ไปกระทบเป้านะครับทำให้กระตุ้นการอักเสบแบบดี กระตุ้นให้ร่างกายเกิดการซ่อมแซม เกิดการหลั่งสารที่กระตุ้นการซ่อมแซมส่วนที่เสื่อม หรือว่าสึกหรอยกตัวอย่างเช่นจุดเกาะของเส้นเอ็นต่างๆ เช่นข้อศอกนักเทนนิสนะครับ เอ็นร้อยหวายอักเสบ รองช้ำเป็นต้นนะครับ เครื่อง shock wave ของเราก็ได้ผลดีนะครับ ถัดมานะครับ มาดูนี้นะครับเป็น เครื่อง traction หรือเครื่องดึงกระดูกสันหลัง ซึ่งเครื่องนี้นะครับมีข้อบ่งชี้ในกรณีที่คนไข้มีภาวะ เช่น ปวดคอร้าวลงแขน มีกระดูกทับเส้นที่คอ หรือปวดเอวนะครับร้าวลงขา เครื่อง traction ก็จะสามารถถ่างขยายช่องประสาทให้กว้างขึ้น ลดอาการปวดได้ ลดอาการกดทับเส้นประสาทได้ครับ นี่ก็เป็นเทคโนโลยีล่าสุดที่ทางคลินิก ORTHOs PARK พร้อมมอบให้กับทุกท่านที่เข้ารับบริการนะครับ ขอฝากคลินิกใหม่ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ